สวัสดีครับผมสวัสดีครับ FC แฟนช่องปู่เยี่ยมพารวยยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครับผมในตอนเย็นๆ กับการ ทำตัวเลขให้ชมกับทำสูตรให้ชมนะ ไปตามลำดับลำดานะไม่ต้องเลื่อนผ่านไปดูผลของตัวเลขนะครับผม ถ้าท่านเห็นวิธีการคำนวณแล้วเนี่ยท่านจะคำนวณเป็นและท่านจะกลายเป็นเซียน ทำให้ดูงวดสองงวดชมคลิปสองคลิปเป็นนะเพราะว่า ปู่เยี่ยมไม่ได้ตั้งหลักที่ว่าเลขวิ่งตัวนี้ เลขวิ่ง8จับ8558ไม่ได้ทำอย่างนี้นะ มันมีที่มาของสูตรอีกนะถ้าเราชมที่มาของสูตร จะทำให้เรามั่นใจยิ่งขึ้นถ้าเราทำสูตรเป็นไม่ต้องไปถามใครนะ จะต้องไปถามคนที่อยู่ใกล้ถึง200กิโล50 60กิโล150กิโลไม่จำเป็นครับผมท่านต้องถามตัวท่านเอง ถูกผิด ท่านก็สามารถที่จะแก้ไขในตัวท่านเอง ผิดเพราะอะไร ผิดตรงไหนถูกตรงไหนนี่เราต้องใส่ใจนะใช้สติ ใช้การสังเกต ใช้การดูแล เขียนตัวเลขแล้วสังเกต ดูแล แล้วก็คิดค้นหา สิ่งถูกสิ่งผิดให้ได้นะ แต่ถ้าหากเราไม่เป็นมวยเลยนะเราต้องไปรอถามคนโน้นถามคนนี้เสียเวลานะครับผมจะบอกให้ ความรู้หนึ่งถ้าไม่มีก็แย่นะครับผมเงินทองของใช้ ที่เราจะต้องใช้ต้องจ่ายล่วงหน้าถ้าไม่มีในกระเป๋าก็แย่อีกนะ ของที่ขาดบ้านขาดเรือนไปไม่สะสมไว้ใช้ก็แย่อีกนะฮะนี่เห็นไหมฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องมีคือความรู้ สองการสังเกตนะครับผมมีสติสังเกตนะ ไม่เสียเวลาครับผมรับชมเลยนะ ปู่เยี่ยมก็พูดไว้อย่างนั้นแหละ พูดแล้วไม่ได้สอนใครหรอกสอนตัวเองนะ <laughs> คนอื่นมันไม่เหมือนสอนตัวเอง ฟังคำเตือนกันซะก่อนครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมจะทำให้การบันเทิงเท่านั้นนะสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายแต่อย่างใดนะครับผม หวยออกไปแล้วนะไม่อ่านให้ฟังดูได้นะ สูตรจับ3ตัวบนตอนนี้สูตรใหม่ๆคลอดมาเยอะนะนี่ แคปไว้นะแคปไว้นะสูตรจับ3ตัวบน นะสูตรไหนสูตรไหนก็ว่ากันนะ สูตรจับ10หน่วย2ตัวบนนาน3ตัวบนก็มาด้วยเห็นไหม285 385 485แคปไว้แคปไว้แคปไว้ หมากล้อมใหญ่นะ ชุดหมากล้อมใหญ่ก็ยังคงเป็น1 ในยุทธจักรนะเดินทางยาวมาถึง4 ปีแล้วในงวดที่แล้วเห็นไหม ห้องบนเข้า3ตัวเลย530แม่เรียงสเตท เต็มคาราบาวงวดนี้085หรือ185ครับผมหรือจะมาขยับมาที่285หรือ385เอาให้ไปหมดแล้ว หลักร้อยนะ9485แข่งกัน สูตรเอกาครับผมสูตรกาเดียว นี่34ยิงใส่90 78ยิงใส่56นี่85จึงเป็นเลขที่มาแรงนะครับผม อ้าว08ไปล่างอย่างเดียวนะครับผม รับโทรศัพท์ก่อนนะครับ เห็นไหมเห็นไหมวิ่ง8กับ3หลัก10นะ39 30 8มี8เดียวนะ86กับ85นะแต่85แรงกว่า85 85 85 86ก็แรงเหมือนกันนะจะมาหรือเปล่า สูตร5กาเข้าแม่นนะครับผม นี่ตั้งเลข0 1 2 3 4 5 มาร์กนะ3 4 5มาตัว จับใส่กันแล้วนะ6 3 3 8 4 9 9 4 5 8เนี่ยเห็นไหมเห็นไหม0 5 8มาใส่กันซะด้วย58 85ติดอีกนะสูตร5กา สูตร3กานะ สูตร3กามาดู นี่กาที่1กาที่2กาที่3กาที่1มาร์กที่3กาที่2 4 5กาที่3 4 5กับ5เหมือนกันอ้าว กาไม่หมดนะเนี่ยมี4กับ5อีก ทำไมเอา5ตัวเดียวนะ4กับ5นะทางนี้เอาหมดอยู่4กับ5นะ นี่เห็นไหมวิ่ง4กับ3 4 5 0 0 1 0 9 8นี่89อยู่ตรงนี้นะ89กับ3เนี่ย38มาได้เห็นไหม38 83 94 49 58 85 05 50เอาแรง3หางนะฮะ85 58ติดอีก ต่อไปเอาอ่างธรรมดานะ ติดแรงด้วยนะฮะ83 85นะ285 085 385อ้าวอ่างล่าง08เม็ดเดียวนะ ใครเห็นคลิปนี้แล้วก็ซัด กันไปเลย สูตรจับ6ตัวบนนะ เข้าที่58งวดก่อนเข้า3003อันนี้สูตรใหม่นะ เลขติดวิ่งนะ3 4 5มาตัวคู่กับ890นะครับผม ชุดหมากล้อมน้อยได้เลขตัวไหนเอาแคปหน้าจอกันเอาไว้085 285 185 485นะล่าง0880หมดไป4เหลืออีก4นาทีนะจะจบหรือเปล่า4งวดนี่ เลขจากตารางครับผม เขียนยังไงตามชม ตามชมต่อครับผม เมื่อกี้ตัดไปแล้วตัดไปแล้วต้องต่อกันนะสองคลิปนี้72นะเรา mark ไว้แล้วนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม872เอาเลขวิ่งนะ2บวก3เป็น5นะ5 6 7 8เรา mark ไว้แล้วนี่5 6 7เอาหลัก2ถอยนะได้210นี่เรา mark ไว้แล้ว210เป็นตัวรับนะฮะ เราจะต้องจับประกบกันนะ จับแบบไหนเอา7ถ้าหลักเกียรไปที่72กับ70ครับผม ถ้าหลัก0นะไปที่05กับ07นี่นะนี่นะ0 05กับ07หลัก0หลัก0 5กับ7ไปแล้วนะ6 5 7เหลือหลัก6ตัวเดียวนะ หลัก6ตัวเดียวก็ต้องไปที่61นะครับผม6อื่นไม่ไปนะ61ตัวเดียว มาดูงวดนี้605นะกับ16ไปที่ไหนบ้างครับผม ก็ไปที่5บวก3เป็น8นะ8 9 0เรา mark ไว้นี่8 9 0นะ เอา5ถอยหลังนะตัวนี้เดินถอยหลัง ได้5 4 3ครับผม mark ไว้เลย5 4 3นี่5 4 3มาจับลองดู0เม็ดเดียวไปที่05นะครับผม05 03 05 50กลับได้เอามา03นะ03 30ถ้า9มาไหนมา4นะ9 4ถ้า8ได้8 3เข้าไหม30เข้าเหมือนกันครับผม เรามาดูวันนี้530กับ62บนล่างนะตั้งที่0นะนี่0 1 2 3 3 4 5 6 6 7 8 9 9 0 1 2เลขวิ่ง บวก3นะ0บวก3ได้เท่ากับ3 4 5เรา mark ไว้เลย3 4 5 mark ไว้แล้วนะฮะ mark 3 4 5ต่อไปหลักหน่วย0ถอยนะ0 9 8 mark ไว้เลย0 8 9นะ จับ ตัวนี้ได้5005นะ จับมาทางนี้นะ5885 7มาทางนี้นะ4มาทางนี้นะ4994 3ไปหา8 3883กี่ชุดครับผม8ชุดเอาเลข งวดนี้นะ5กับ8แรงนะ เอาคู่นี้นะครับผม เอา58กับ50นะ50 58 85ชุดนี้เด่นนะครับผม ตัว49 94กับ38เป็นตัวรองกันแล้วกันนะ จับเลขจากตาราง4คูณ3 12หลักนะ ในสูตรนี้ก็จะได้แค่นี้นะ50 58แล้วก็85 50 58แล้วก็85 8นาที4นาที12อำลาพาจากกันเท่านี้นะครับผมหมดเวลาพอดีไปแล้วไปแล้ว สูตรจับเลขจากตาราง4คูณ3เท่ากับ12หลัก <coughs> อ้าวขออภัยไอ